ไปหาสูบสาหมองได้เจอแต่ขี้ตมเครื่องแอวพี่น้องเอ้ยเจ้าแม่นมันยากคัก <laughs> ยากบ่ยากเอาปลาคอโดดอยู่ต่อหน้ายังบ่มีปัญญาเอาอย่างเช่นเหตุการณ์นี้ กว่าสิจับปลาได้แต่ละตัวนะโสพอมาฮอดมันกระโดดไปอีกฝั่งหนึ่งพุ่น
คนเดียวเลยนะเนี่ยป่า
ตากล้องคอยคือหัวเยาะเย้ยแซ่บแท้สู <laughs> เอาได้เกิดแล้วได้บัดนี้คอยสิได้เกิดวันนี้ละโตบักไงเลยบัดนี้เอา เฮ้ยมุกเดิมๆ <laughs> คนที่คอยจับขายกว่าหันเพิ่นซื้อพี่เกียรติเด้อน่ะที่คอยตอดไปหาเพิ่นเป็นนักดนตรีเด้อมื้อนี้เพิ่นสิเกิดเพิ่นต้องจับปักคอให้ได้เพิ่นสิเกิดเพิ่นสิเกิด ได้มาสองตัวปั๊บก็หาแย่มองหันแกหันแกนี่แต่ว่าอันไปบ่ไหวนะขี้ตมมันเลิก <laughs> ผู้ใดเคยสูบสาลักษณะนี้คงเข้าใจกันดีเนาะครับว่ามันเมื่อยส่ำใดตะคริวก็มาต้องวายขี้ตมแบบนี้ย่างบ่ได้ตอนนี้คือว่าเห็นปลาคอใหญ่โดดไปอีกฝั่งนึงล่ะฟังพี่เกียรติพุ่นไปทางพุ่นเฮาก็เลยว่ายขี้ตมตามกันไปเบิ่งเด้อกว่าสิฮอดปลามันไปฮอดไสแล้วเอา <laughs> หยอกกันไปหยอกกันมาก็ตกลงกันแล้วเอาเศร้าเถาะเฮาสี่ก็ดอสี่ก็ได้ใส่หันมันหายไปแล้วล่ะปลาอย่าไปงมมันปลาเฮาเศร้าเถาะ <laughs> ตอนเปลี่ยนขึ้นฟังนี่ผู้สันใหญ่ๆหอบก้อนหมู่เด้อบัดนี้หอบงาบๆอยู่
นั่งให้หยังมาแม่อยากเกิดมาแม่นบ่ ฮะ อยากเกิดมา มันพี่บ้านั่งหัวผู้เดียว ไป นั่งหัวผู้เดียว
หลังจากเมื่อยๆมามาเห็นผลงานกันแล้วก็หายเหนื่อยกันครับบัดนี้เฮาสิเผาปลากินกับตำบักฮุงผ้าเบิ่งบรรยากาศบ้านๆแบบนี้ซ้ำให้ผู้อยู่เมืองนอกเมืองหน้าบ้านในเมืองก็คิดฮอดบ้านนอกเฮาปลาตัวใหญ่ๆใส่เกลือหลายๆครับเดี๋ยวเฮาสิเผาเกลือแบบบ้านๆบ่ต้องมีหยังหลายมีแค่ปลากับเกลือเท่านั้นครับหมักเกลือแล้วเอาไม้ทิ่มปากมันเข้าไปแบบนั้นเลยระวังดีมันแตกนำเด้อแล้วบัดนี้เฮาก็ไปอังไฟไว้บ่ต้องย้านมันไหม้
ตอนนี้เฮาเชิญแขกมาจากกรุงเทพมหานครนะครับ <laughs> เพื่อมาชิมตำบักฮุง อ่ากับปลาคอเผาอ่าปลาคอธรรมชาตินะลงไปจับกันแล้ว นะ อันนี้เผาอีก เผาอีกตัวหนึ่งอยู่ในหั่นอีกประมาณสองโล
พอเผาได้ที่แล้วครับเนื้อปลาจะออกฉ่ำๆแบบนี้เลยครับแซ่บนัวแน่นอนหอมนุ่มเพราะว่าเป็นปลาธรรมชาติแมงวันก็จิหลายแน่เด้อพี่น้องแต่บ่มีหยังมากวนใจหมู่เฮาได้ครับเฮาสิจวดกันทั้งเที่ยนึงนี่เอ้ยตำบักหุ่งแล้วก็ผักแก้มมีปลาคอเนื้อปลาคอฉ่ำๆปั๊บมุมเข้าไปบุ๊บบุ้ยหยิกเนื้อปลาคอฉ่ำๆมาคุยตำบักหุ่งคำใหญ่ๆอื้อหือแก้มตามเข้าไปยุบโอ้โหกินเป็นแต่แซ่บนะโส มีเวลาว่างก็อย่าลืมพบปะเพื่อนฝูงหาเวลาผ่อนคลายกับตัวเองบ้างนะครับ สวัสดีครับ